สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นเอิ้นแม่หมูมาหยังนะคะจะเช้าได้ยินแต่เสียงเอิ้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาจังใดคือได้ยินเสียงเอิ้น
กำลังจะออกเดินทางแล้ว
เอา
แม่หมูมาสายคุยกับ
คือว่าจังสั่น
หลานคุยกับแอดมิน
โอ้หลานสาว
คุยกับหลานพี่น้องหลานสาว
ค่ะ
หนาฮ้อน
หลานสาวคนสวย วังเดือนธันวาไปรับปริญญาเพิ่นอยู่
หลานสาวนะครับผม
นะคะ หลานสาว
อากาศร้อนขนาดฝนตกเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับผม
ฝนตกแห้งได้เมื่อคืนเนี่ย
บ้านเฮาบ่มีประปาพี่น้องใส่น้ำบาดาลกับน้ำสาง
น้ำสาง
แบบหนาร้อนน้ำไม่พอ นะครับท่านผู้ชม
เป็นหยังคือได้เอิ้นฝันดีบ่ฝันว่าไป
จะออกไปทำงานแล้วครับสายแล้วเนาะครับ
เอาคือว่าจังสั่น เห็นเอิ้นเจ้าเจ้ามา
เอานะครับแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ท่านผู้ชม
กินซ่าที่เรา
บ่าวเฒ่าเพิ่นไปกินชาจิบชา ร้อนๆนะคะ เอามื้อนี้เอามีหยังมาอีกเนาะบาดนี่คือนางเต็มเมมอยู่ หมีค่ะท่านผู้ชมหมี
อากาศร้อน
เห็นมาเมื่อวานนี่ว่าเป็นห่อหยังห่อหมีตัวนี้ ป๊าดตัวใหญ่แท้ ตัวละจักบาทล่ะ
บดเปี้ยงพี่น้องซื้อไม่พอได้พิงพอได้
โอ้ย
ลูกหลานมานั่งพอได้
ตัวใหญ่ว่าเป็น ตัวทอคนเอาโลด
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม โอ้เมื่อวาน ฝนตกเมื่อคืนก็ตกพี่น้อง
ค่ะ
ฝนตกแห้งพร้อมแต่ว่าบ่โดน
อยู่บันดุงทั้งตกแห้งเมื่อวานทั้งลมทั้งฝนเนาะ
นะครับ เมื่อวานนี้โอ้พี่น้อง ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่เป็นห่วงเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าฝนตกแห้งก็จอดรถจอดพี่น้องไปบ่ได้อีหลีตกแห้งไปหาปูนนสวรรค์ ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับผม ตกแห้งเทิงล่มบ่าวเฒ่าก็ไปหาบางแอบๆถนนที่มันห่างไกลต้นไม้แน่นะครับห่างไกลที่มันเหลียวเบิ่งแล้ว
ค่ะ
ขับบ่ได้เลยนะครับรถทุกคันก็จอดเพราะว่าทั้งฝนทั้งลมแห้ง
แต่ว่าใครอยู่เด้บ่มีฝ้าเนาะ
เป็นจังบุญนะครับเนาะ
ผู้ที่ฟ้าเนี่ยโอ้ยฝ้าแห้ง
ครับเป็นจังบุญนะครับผม
ค่ะ
เอานะฝันอยู่ครับเมื่อคืนนะครับผมตั้งแต่ตองวดบ่ได้ฝันพี่น้องขึ้นวันพระก็บ่ได้ฝัน
ค่ะ
นะครับเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่แหละ นะครับก็ถือว่าฝันดีอยู่เพราะว่าก่อนนอนก็มาไหว้หิ้งพระนะครับ ปูเอ้ยนะครับให้ฝันคิวๆให้ฝันแม่นๆเด้อปูเด้อ นะครับก็ฝันบ่หลายเมื่อคืนนี่เพราะว่างวดที่ผ่านมา
ค่ะ
FC เพิ่นก็ว่าอยู่เลขบ่าวเฒ่าฝันก็ มาสุดโตอยู่เด้ถ้าจับใส่กันนี่ก็ได้อยู่เด้7997นะพี่น้อง เลขวิ่งบ่าวเฒ่าให้วิ่งเก้าตัวเดียว
ก็เข้าเนาะค่ะ
นะครับเข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าก็คือบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ที่บ่าวเฒ่าว่า FC เพิ่นว่าเลขนี่มาสุดโตอยู่เก้ากับ7ก็มาอยู่ แม่นพี่น้องแต่ว่าบ่ได้จับ9779นะครับ แต่ว่าเลขฝันพี่สาวบ่าวเฒ่านี่ฝันย้ำคัก 97 เพิ่นได้ 719 นะครับเนาะ ตัดกับ 71 97 91 มา 97 79 ที่บ่าวเฒ่าลงให้โค้งสุดท้ายย้ำ
ค่ะ
เช้าวันออกนะพี่น้อง ก็ย้ำอยู่ว่าเพิ่นฝันว่าภูมิเจ้าที่นี่มาย้ำเพิ่นว่าเอาให้ได้ อย่าลืมเด้อตัวนี้ ก็มาของเพิ่นดี แต่คุยกับเพิ่นแล้วยังทันได้ฝัน เพิ่นยังทันได้ฝัน เพิ่นจะมาวันที่ 2 นี่แหละพี่น้อง วันหวยออกพอดี 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝันก่อนจะบอกดอกว่าสั่นยังทันได้ฝัน เอฟซีก็ถามมาอยู่ เอาบ่าวเฒ่าฝันมาจังซี่เมื่อคืนนะครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าคือเก่าพี่น้องครับ ฝันอยู่บ้านหลังเนี่ย แต่ว่าเอฟซีเพิ่นก็ว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางก็ดีอยู่เด้ ก็ถือว่าดีที่พี่น้องอยู่นี่ บ่าวเฒ่าก็ได้โชคตลอดนะครับผม
ค่ะ
ฝันเห็นผู้เฒ่า งูใหญ่นะ งูใหญ่ ฝันเห็นงูใหญ่เกี่ยวผู้เฒ่า บ่แม่นรัดที่พี่น้อง เพิ่นเกี่ยวเป็นวงนะครับ พันเกี่ยวเป็นเกี่ยวเป็นวงขึ้น พันเกี่ยวเป็นวงเป็นวงขึ้น งูตัวบักใหญ่ ตาสังเกตนะ งูตัวใหญ่
ค่ะ
ผู้เฒ่า
งูใหญ่
ผู้เฒ่า ก็จะเป็นเจ้าที่ผู้เฒ่าผู้เก่า เพราะในความฝันก็บ่ได้เห็นเป็นภาพยังชัดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝัน
ค่ะ
ความฝัน ก็ฝันส่ำนี้พี่น้อง ฝันบ่หลาย ฝันดึกๆ ค่อนจะแจ้ง
ค่ะ
นะครับผม ฝันส่ำนี้ ฝันเห็นงู งูนี่ตัวใหญ่คักนะครับ
เกี่ยวผู้เฒ่า
เกี่ยวอ้อมผู้เฒ่า เกี่ยวเป็นวงกลมนะครับ เกี่ยวเป็นวงกลมนะครับผม ฝันส่ำนี้ ก็จะตีง่ายๆ ลองตีเบิ่งพี่น้อง บ่าวเฒ่าว่าตีง่ายอยู่ดอก ผู้เฒ่ายังไงก็มีเก้า งูนี่บ่เจ็ดกับหกนะครับ แล้วก็เพิ่นเกี่ยวเป็นวงกลม เป็นศูนย์นะครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าตีงูเป็น 770 ผู้เฒ่าเก้า หรือ 790 หรือ 709 หรือ 7 หรือ 609 นะครับ
ค่ะ
609 กับ 791
791
เพราะงูหนึ่ง
งูตัวหนึ่ง
งูตัวเดียว งูตัวเดียว
ค่ะ
ตีส่ำนี้ 791 บ่าวเฒ่าตี 709 กับ 791 สองตัวบ่าวเฒ่าก็ตัดเอานำนะครับ ตีส่ำนี้ หรือเอฟซีตีแปลเป็นตัวใดนะครับ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งนะครับผม
เอาค่ะผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ฝันบ่หลายเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันว่างูเกี่ยวผู้เฒ่าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็แปลออกมาให้
อันนี้ของเก่านะพี่น้องนะ
ค่ะ
ฝันก็ได้ ฝันว่าได้รถ โอ้ นึกว่าดีใจเหมือนงวดที่แล้วนะครับ คงจะได้ฝันว่าผู้เฒ่าขี่รถคันใหญ่มาให้ เห็นเลข เห็นเลข 17 นะครับ ผันบ่ได้จับใส่เก้า 91 97 ใส่นี่ 9197 ที่ โอ้ เห็นผู้เฒ่า
ค่ะ เอา
มีศูนย์
วันนี้เอาไหม
วิ่งเก้า
ค่ะ
นะครับ งวดนี้ก็ตีจังสี่ละนะครับ
ตีเป็น 709 เนาะค่ะ งูบ่าวเฒ่าเพิ่นตีเป็น 7 นะคะ แล้วก็ไปเกี่ยววนผู้เฒ่าเป็น 0 นะคะ ผู้เฒ่าก็เป็น 9 เพิ่นตีใส่ 709 หรือว่า 791 นะคะ เพิ่นก็ตัดออกมาให้นำ 09 70 91 71 79 67 นะคะ
จาก 67 อยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ โอ้ 69 ค่ะ
นะครับผม
ขอโทษขออภัยค่ะ
69 นะครับ 69 คือว่าบ่าวเฒ่าตีงูนี่ คือแม่ศรีสะเกษเพิ่นเคยบอกว่างูนี่เป็น 7 เป็น 6 ได้เด้อลูกนะครับ เกี่ยวผู้เฒ่า บ่าวเฒ่าก็เลยว่าใส่ 79 กับ 69 กันไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับงูพันรอบผู้เฒ่าคือเก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
งูนี่เป็น 7 หรือเป็น 6 หรือผู้ใดมัก 609 691 ก็ได้ เพราะว่างูนี่เป็น 7 เป็น 6 ได้นะครับ
เอาค่ะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วค่ะ ถ้าวิ่งก็คือวิ่ง 9 กับ 7 โอ้ 9 จะมาอีกบ่เนาะนี่เนาะ
วิ่ง
ค่ะ เพราะว่า
พ่อบ่าวเฒ่าว่าเห็นคักนะครับ งูกะชัดผู้เฒ่ากะชัด
ค่ะ
แต่ว่าให้เด่นไปที่ 9 ผู้ใดมักตัวเดียวคือ 9 เลย คืองวดที่แล้วนี่ 9 บนล่าง เห็นบ่พี่น้องก็ได้เลยเด้
มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ ค่ะ
นะครับ หาหยิบจับฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอามาเล่าสู่ฟังนะครับผม
ค่ะ
อันไหนฝันตีแม่นแน่กับเขานะครับ
ค่ะ มีงวดแม่นงวดบ่เนาะค่ะ
งวดบ่แม่นก็คือบ่เข้านะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
งวดเข้างวดแม่นนะครับ แล้วก็รอนะครับ ตอนมื้อแลงพี่น้องนะครับ ลูกสาวเจลอตเตอรี่มาจากเมืองเลย เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย
ค่ะ
แล้วก็บ่าวเฒ่าก็จะไปเอาสลากกินแบ่งเอาลอตเตอรี่นำ
ค่ะ
นะครับ
จะไปจองตัวใดนี่บ่
สั่ง 91 นี่เอา 91
โอ้ สั่งไว้แล้วบ่
<coughs> 91 ตรงกับนครพนม
ค่ะ
สั่ง 9119 นะครับ จากนครพนมเพิ่นย้ำเพิ่นวงมาให้
ค่ะ
คืองวดที่แล้วเพิ่นวงมาให้ 97 บ่ได้เอานำเพิ่น
โอ้ เสียดายเนาะ เพิ่นก็วงมาให้ตัวเดียวเลย ตั้งแต่ต่องวดนะคะ
แต่ว่าสั่งเจ
97
91 นี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ค่ะ หามีตัวอื่นถูกใจก็จะเอาไว้นำนะครับ แล้วก็จะพาไปฟังเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ เขาทั้งบนทั้งล่าง 98 ตรงๆ นะครับ กับ 79 เพิ่นให้ 97 มา เพิ่นให้ 97 มา 79 หรือจังใดนี่แหละ
เอา มื้อแลงจังไปเบิ่งนำกันอีกนะคะ
เนาะพี่น้อง
ค่ะ เอาค่ะ
ฝันส่ำนี้นะครับ ผมลองตีเบิ่งพี่น้อง ถ้ามักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่ง หาจองลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
เพราะเอฟซีก็ถามมางวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกฝันนะครับผม
เอาค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะ ที่ได้เว้าสู่ฟังนะคะ
โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดินทางคือเก่า อากาศร้อน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสุขุสุขคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ